เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกฟุตบอลที่จะใช้ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบชิงชนะเลิศรวมไปถึงรอบรองชนะเลิศด้วยนะครับลูกฟุตบอลลูกนี้ชื่อว่าอัลฮิมหากจะพูดถึงนัดชิงชนะเลิศนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องพูดถึงก็คือเรื่องของลูกฟุตบอลแหละครับลูกฟุตบอลที่จะใช้ในนัดชิงชนะเลิศนั้นทางผู้ผลิตอย่าง Adidas และก็ FIFA นั้นเปิดตัวแล้วนะครับนั่นคือลูกฟุตบอลอัลฮิมหากจะเปรียบเทียบลูกฟุตบอลลูกเดิมครับที่ชื่อว่าอัลรีล่าอัลรีล่านั้นบอกเล่าถึงการเดินทางต่างๆนะครับเดินทางในรอบก่อนหน้านี้มาถึงลูกฟุตบอลที่ชื่อว่าอัลฮิมอัลฮิมนั้นแปลในภาษาอาหรับว่าความฝันก็แน่นอนแหละครับเชื่อมโยงกับลูกฟุตบอลลูกเดิมอย่างอัลรีล่าที่แปลว่าการเดินทางหมายความว่าเมื่ออัลรีล่านั้นพาทุกคนเดินทางมาแล้วนะครับจุดสุดท้ายที่อัลฮิมจะส่งทุกคนไปได้นั่นคือความฝันนะครับลูกฟุตบอลลูกนี้ครับเป็นตัวแทนของช่วงเวลาพลบค่ำนะครับเมื่อท้องฟ้าสีแดงบรรจบกับทะเลทรายเป็นช่วงเวลาของความฝันที่ผู้คนจะทำให้เป็นความจริงภายใต้แสงจากลูเซลสเตเดียมสนามแข่งขันในฟุตบอลโลก 2022 รอบชิงชนะเลิศพูดถึงการออกแบบกันก่อนแล้วกันนะครับอัลฮิมนั้นมีรายละเอียดในการออกแบบมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวสีทอง pattern สามเหลี่ยมและก็สี่เหลี่ยมแบบเงาวับได้รับแรงบันดาลใจมาจากประกายระยิบระยับของทะเลทรายเมื่อกระทบกับแสงอาทิตย์นะครับรวมไปถึงสีสันของถ้วยรางวัล FIFA World Cup ส่วนลวดลายสีแดงและก็ดำบนลูกฟุตบอลก็สื่อถึงธงชาติกาตาร์นะครับสะท้อนภาพสถาปัตยกรรมของชาติได้แบบสวยงามดุดันไม่เกรงใจใครแหม่คุ้นๆเลยนะครับนอกจากนี้ครับอัลฮิมก็มีข้อความที่ส่งแรงบันดาลใจไปถึงนักเตะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหวังความฝันหรือว่าความกดดันข้อความเหล่านี้ครับกระจายอยู่ทั่วทุกมุมของลูกฟุตบอลเลยนะครับถ้าสังเกตดีๆก็จะมีข้อความอย่างเช่น passion inspiration tradition advance pride together เหล่านี้เป็นต้นนะครับมาถึงเรื่องราวของเทคโนโลยีที่ใส่เข้าไปในลูกฟุตบอลลูกนี้กันบ้างนะครับอัลฮิมนั้นได้รับการทดสอบอย่างละเอียดเลยครับในห้องทดลองของ Adidas เทคโนโลยีที่น่าสนใจก็มี CTR Core ครับแกนกลางแบบใหม่ครับที่อยู่ภายในลูกฟุตบอลเพื่อให้ลูกฟุตบอลนั้นมีความแม่นยำและก็มั่นคงและมีความเร็วในการเล่นด้วยรูปทรงและก็การกักเก็บอากาศที่ดีที่สุด Speed Shield ครับพื้นผิวของลูกฟุตบอลครับที่ทำจากวัสดุโพลียูรีเทนที่มีผิวสัมผัสขนาดเล็กบนชิ้นส่วนรูปแบบใหม่ 20 ชิ้น ช่วยพัฒนาความแม่นยำศักยภาพในการเคลื่อนที่ในอากาศและการยิงลูกฟุตบอลแบบโค้งได้ดีขึ้นเลยครับนอกจากนี้อัลฮิมครับยังมีเทคโนโลยี Connect Ball อยู่ในลูกฟุตบอลเช่นเดียวกับอัลริยานะครับเพื่อให้ลูกฟุตบอลลูกนี้สามารถตรวจจับเรื่องของแรงกระแทกนะครับมีส่วนช่วยให้ผู้ตัดสินนั้นตัดสินได้แม่นยำใน VAR และก็ใน Automate ด้วยนะครับและนี่เป็นครั้งแรกของลูกฟุตบอลที่ใช้ในรอบรองชนะเลิศและก็รอบชิงชนะเลิศที่ได้นำเทคโนโลยีการผลิตที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมมาใช้นะครับด้วยการใช้น้ำหมึกและกาวที่มีส่วนประกอบจากน้ำเป็นหลักหากใครอยากจะลองสัมผัสลูกฟุตบอลลูกนี้นะครับสนนราคาก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทนะครับแต่ว่ามีลูกฟุตบอลลูกเล็กเป็นที่ระลึกด้วยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 500 บาทเท่านั้นอัลฮิมนั้นจะใช้ในรอบรองแล้วก็รอบชิงชนะเลิศนะครับ ลูกฟุตบอลลูกนี้จะพาทีมไหนไปถึงฝั่งฝันนะครับ โมร็อกโก ฝรั่งเศส อาร์เจนตินา หรือว่าโครเอเชีย ติดตามให้ดีนะครับ ฟุตบอลโลกเหลืออีกเพียงแค่ 4 นัดเท่านั้น ไปสนุกด้วยกันนะครับ ที่นี่คอกีฬาครับ